ลุงจ๊ะ ฉันอยากเก่งเหมือนเสือไพร ฉันต้องทำยังไงจ๊ะลุง
อยากเก่งเหมือนเสือไพร เองก็ต้อง ฝึกให้มันเยอะๆสิวะ ฝึกให้มันเต็มที่ ฝึกให้มันสุดๆไปเลย เข้าใจไหม
อืม ไอ้แผนเอ้ยเอ็งเตะแบบนี้อีกกี่ชาติต้นกล้วยมันจะขาดวะ
ลุงขำอะไรของลุงอะ
ก็ขำเองสิแผนนี่ตั้งแต่เกิดมาเนี่ยคงไม่เคยชกต่อยเลยสิท่า
มันก็เรื่องของฉันไม่เกี่ยวกับลุง ลุงก็แค่คนขี่สามล้อ จะไปรู้เรื่องชกต่อยได้ยังไง
ไอ้ลำพังแค่เดินยังลำบากเลยนี่ลิอาจจะชกต่อยเองนี่มันน่าเวทนาจริงๆเลยแผน อ๋อ ข้าไม่ยุ่งกับเองแล้วก็ได้ เองเชิญเตะต่อไปได้เลย
ตอนนี้เรามีของทั้งหมด ไม่ถึงร้อยกิโลเลย ทั้งทั้งที่เมื่อก่อนเนี่ยเรามีของพวกนี้ส่งเป็นตันๆเลย
ลูกกำลังหาทางแก้ไขปัญหาอยู่ค่ะพ่อ
แล้วเราจะส่งทันเหรอลูก
ส่งอะไรกันเหรอจ๊ะ
มาแต่เช้าเลยนะมะลิ
ข้าเอาเครื่องประดับที่คุณไพลินให้ข้าสวมเมื่อคืนมาคืนให้จ้ะ
ขอบใจจ้ะมะลิ
แต่ว่าเรื่องชุดต้องรอหน่อยนะจ๊ะ เดี๋ยวข้า จะหาทางเข้าไปเอามาคืนให้จ้ะ
ช่างมันเถอะมะลิ อย่ากลับเข้าไปอีกเลยนะมันอันตราย
จ้าไม่ไปหรอกจ้ะ คุณไพลินเชื่อข้าเถอะนะ ไอ้แผนเว้ย เฮ้ยไอ้แผน
เอา โอ้โห เองนี่มันมือไวสมก็เป็นหัวขโมยจริงๆเลยนะนางหนู
หืม ปากแบบเนี้ยอย่ามีเรื่องใช่ไหมลุง
เออมะลิ เอ็งอย่ามัวแต่ต่อปากต่อคำอยู่เลย มีอะไรก็บอกมา
เมื่อเช้าอ่ะข้าเข้าไปเอาของที่บ้านพ่อเลี้ยงบัญชามา เราก็ได้ยินว่าพวกมันอ่ะจะเล่นงานคุณไพลิน
อะไรนะ
ไอ้หนู เอ็งจะให้ข้าปัดไปแบบนี้เรื่อยๆไม่ได้นะเว้ยไปไหนกันแน่เนี่ย
ข้าจะไปช่วยคุณไพลิน
ฮะ อ๋อบ้านเสียธนงข้ารู้ทางอยู่ทางโน้น
เห็นนะไปตามทางที่ข้าบอกนั่นแหละ จริงสิข้าลืมเลย เมื่อเช้าอ่ะข้าเข้าไปบ้านในพ่อเลี้ยงบัญชามา ข้าได้ยินมาอีกเรื่อง
เรื่องอะไร
ที่พ่อเลี้ยงบัญชา มันให้สารวัตรธนูตามล่าหาเสือไพร
ฉันมั่นใจว่าตำรวจไม่มีวันจับเสือไพรได้หรอก เพราะเสือไพรเป็นคนเก่ง เท่าที่ฉันรู้จักมา
ใช่แล้วไอ้แผนเสือไพรอะนะทั้งเก่งแล้วก็ทั้งดี
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย พวกเองนี่ใครสั่งใครสอนวะ ฮะให้ไปศรัทธาในตัวโจรร้ายแบบนั้นน่ะ
เฮ้ยลุงไม่รู้อะไรก็ไม่ต้องพูดเลย ไปต่อ
ไป
ชักช้า